สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดังค่ะ ไอ้ไข่ได้บ้านหลังใหม่ส่องด่วนเลขหลุมเสาเสี่ยงโชคหวยงวดนี้ น้ำใจญาติโยมร่วมแรงร่วมใจสร้างบ้านหลังใหม่ให้ไอ้ไข่วัดเลขธรรมกิจ เตรียมเอาเลขก้นหลุมไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ที่วัดเลขธรรมกิจ ตำบลบางอ้อ อำเภอบางนา จังหวัดนครนายก ได้มีกลุ่มคนที่ได้โชคลาภจากไอ้ไข่ ร่วมสมทบทุนสร้างศาลาหลังใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม โดยลูกศิษย์ลูกหาของวัดที่เป็นช่างได้ร่วมแรงร่วมใจ หลังจากว่างจากการทำงาน ต่างพากันมาช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ให้ไอ้ไข่ แบบไม่ต้องจ้าง มากันด้วยใจ และพากันขุดก้นหลุมผสมปูน เทก้นหลุมพร้อมเอ่ยปากขอพรไอ้ไข่ว่า สร้างบ้านหลังใหม่ให้แล้ว ก็ขอให้ได้โชคลาภบ้างนะ โดยพากันเอาเลขหลุมเสา คือขุดหลุมสี่ เสาหก เอาไปตีเป็นตัวเลข หกสี่ และจะนำไปเสี่ยงโชคลุ้นหวยงวดนี้ ซึ่งจะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งด้วยความสามัคคีสร้างเพียงไม่ถึงเดือนก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ในขณะที่หนุ่มชาวจังหวัดชลบุรี พาแม่มากราบไหว้ขอพร พร้อมบอกว่าถ้าได้โชคครั้งต่อไปจะมาช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ด้วย โดยก่อนกลับได้จุดธูปได้หมายเลข สี่สองแปด กลับไปเสี่ยงโชค และยังมีบรรดานักเสี่ยงโชคอีกหลายจังหวัด ต่างพากันมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่อย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีใหม่กันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ